โอเคนะครับ ก็ ตอนนี้อุณหภูมิ ประมาณ 26 องศา แล้วเรามาดูแรงดัน balance นะครับ ถ้าดูตามเข็ม เกจข้างในนะฮะ R134A จะมีบอกนะครับ เส้นขอบในสีฟ้านะฮะ อุณหภูมิ ตอนนี้นะครับ ก็ ขีดประมาณ 5 ขีด 5 ขีด ขีดละประมาณ 2 เนาะ นี่ก็เกือบ 30 องศานะครับ เข็ม เพราะฉะนั้นแรงดันน้ำยาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตรงกันนะฮะ งั้นเวลาเราเติมนะฮะ เข็มนิ่งคือหยุดนะฮะ การเติมแบบ คว่ำถังนะครับ แล้วก็ดู ตามแนวตรงนี้นะฮะ ฟองเล็กๆละเอียดหายไปนะครับ เริ่มเป็นฟองที่แบบชัดเจนมากขึ้น เป็นฟองใหญ่นะครับ กับเข็มเริ่มนิ่ง อันนี้คือหยุดเติมฝั่งไฮนะครับ เติมเข้าฝั่งไฮ อันนี้ไม่สตาร์ทเครื่องนะฮะ น้ำยาที่ผมใช้นะครับ อันนี้ จะค่อนข้าง ที่จะ sensitive หมายความว่ามันทำแรงดัน high ค่อนข้างต่ำแต่แอร์เย็นฉ่ำนะครับงั้นการเติมแบบคว่ำถังเนี่ย แนะนำให้เติมแค่ 50% นะครับ อีก 50% ก็คือเติมตอน สตาร์ทเครื่องนะฮะเติมเป็นแบบเป็นไอนะครับหงายถังนะครับ น้ำยายี่ห้อนี้นะฮะ ตอนเราเติมน้ำยาแบบ คว่ำถังนะครับ มันจะมีน้ำยาเหลวเนี่ยที่ค้างอยู่ในสายนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถ ดูดกลับนะน้ำยานะครับ ก็คือเปิดเกจฝั่ง low นะฮะ เอาน้ำยานะวิ่งเข้านะครับ อันนี้ต้องค่อยๆเปิดนะ เพราะว่ามันเป็นน้ำยาเหลว เปิดจน แรงดันนะครับ เข็มไม่พุ่งแล้วนะฮะ เข็มโล นะ อันนี้คือไม่มีแล้วนะครับ จะมีแรงดันค้างนิดเดียวนะครับ เราก็ไม่เสียน้ำยาแอร์มากนะครับ มาดูอุณหภูมิช่องแอร์นะฮะ อยู่ที่ประมาณ 5-6 องศานะครับ อันนี้ยังไม่ตัดนะครับ แรงดัน low high นะอยู่ที่ประมาณ 25 นะครับ 25 high 150 ตัดแล้วนะฮะ ตัดที่ประมาณ 4 องศานะครับ 4.5 นะฮะ อันนี้เลขมันไม่ชัดเจนนะฮะ ประมาณ 4-5 องศานะครับ คอมตัด อันนี้เปิดแอร์ ห้องโดยสารนะฮะตั้งไว้ 18 นะครับ พัดลมแรงสุดนะฮะ อันนี้คือคอมตัดนะครับ คอมต่อนะฮะ อันนี้คือปกตินะครับ หลังจากเพิ่มน้ำยาแอร์เข้าไปนะฮะ18 องศานะครับ อุณหภูมิ ของห้องโดยสารนะ อันนี้ของช่องแอร์นะครับ ประมาณ 4-5 นะฮะ เวลาที่เราวัดอุณหภูมินะฮะ ต้องวัด อุณหภูมิห้องโดยสารด้วยนะครับ อันนี้รอให้มัน นิ่งๆก่อนนะฮะ ถ้าให้ได้ตามเกณฑ์นะฮะถ้าเราตั้งอุณหภูมิห้องโดยสารไว้ ที่ 18 นะครับ เทอร์โมควรที่จะ สั่งคอมแอร์ตัดการทำงานนะที่ประมาณ 18 องศาก็คือห้องโดยสารนะครับ อันนี้ขึ้นมา 17 แล้วนะครับ วัดเบาะหลังนะ ประมาณ 17-18 นะอุณหภูมิด้านหลังนะครับ เซ็นเซอร์ วัดอุณหภูมิห้องโดยสารเนี่ยอยู่ตรงนี้นะฮะ รูเล็กๆนี่นะฮะวัดอุณหภูมิห้องโดยสารนะ อันนี้ก็ตามเกณฑ์นะครับ